ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวจีน หลังจากจีนผ่อนคลายมาตรการโควิด สิบเก้า ด้วยความหวังว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจะฟื้นตัว หลังจากได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา กัมพูชา อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ประกาศว่าไม่ต้องตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับผู้เดินทางจากจีน ขณะที่เวียดนาม ไทย และมาเลเซียกล่าวว่ากำลังเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีน ด้วยกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่หลากหลาย
นักท่องเที่ยวจีนเป็นได้
นายกสมาคมไทย ธุรกิจการท่องเที่ยวกล่าวว่านักท่องเที่ยวจีนมี
Chinese tourists to Thailand. All of and our association will do our best to help host Chinese tourist groups.
ความสำคัญต่อประเทศไทย อย่างมาก ภาคการท่องเที่ยวมีความพร้อม และจะพยายามต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนอย่างเต็มที่ ขณะที่ผู้ประกอบการบอกว่าช่วงโควิดสิบเก้า
There were fewer customers during the pandemic, tourists a lot.
ลูกค้าน้อยลง และคิดถึงนักท่องเที่ยวชาวจีนอย่างมาก
ហើយខ្ញុំគិតថា អ្វី ដែល
นายทองขุนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวกัมพูชา
I think it is not only good for creating benefits to the global tourism industry.
กล่าวว่า กัมพูชายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยว
For Cambodia, we welcome Chinese tourists very much.
และนักลงทุนจาก จีน นอกจากจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของ
Cambodia will always welcome.
กัมพูชาแล้ว ยังช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั่วโลกด้วย